จะมีแค่คนเดียวคือพี่นนท์ที่เหลือคือไบโพล่ากินหมด
นั่น
เรื่องออนไลน์ก็เยอะเตรียมตัวเลย เราต้องเสพต้องโดนดราม่าอีกกี่ดราม่า <laughs> กว่าลูกจะโต หนูแค่คิดหนูก็เหนื่อยแล้วจริงๆ เราต้องโดนอีกกี่ดราม่ากว่าลูกจะโต เรารับไหวปะเราต้องดูก่อนว่าเราจะรับไหวจริงหรือเปล่า ต้องอีกกี่ร้อยพ่อพันแม่กว่าเด็กจะได้เติบโตขึ้นมาได้ ไอตัวแม่มันจะต้องโดนอีกกี่อีกกี่เรื่องราว ไอตัวลูกไม่เท่าไหร่ไอตัวแม่ลูกก็ยังไงก็เติบโตมาเป็นคนปกติแต่ตัวแม่ต้องผ่านอีกกี่เรื่องราว โอ้ย แต่งแค่นี้ละพอละเหนื่อย พอแม่ลีพูดว่าลูกคือภาระ ต้องผ่านอีกกี่โหนกระแส จริงคุณแม่ มันก็เป็นเรื่องดีและเรื่องปวดหัวอีก หน้าวันนี้แห้งมากทำไมอย่างนั้นน่ะ ทำไมหน้าวันนี้แห้งขนาดเนี้ย เอ๋ตัวไหน กล่องเปล่าเหรอคะ กล่องเปล่าทิ้งไปค่ะ นี่ก็ทิ้ง ไม่ได้ไปค่ะ อ๋อใช่น่ารักเนอะน้องแสนดีใช่ไหม พวกเบบี้ทีค่ะ พวงกุญแจ แต่ลูกหนูมีแล้วนะ ลูกสาว ลูกสาว แป๊ก แป๊ก
ก็
ต้องทำผมอีก หรือเจ้าหน้าม้าลงคนนี้ เออพี่จุ๋มส่งมาให้หนูยัง โทษนะพี่จุ๋มเขาไปเซเว่นที่ไหนวะ
ไม่มีอะไรเลยคุณบุ๋ม เจเซเว่นเขาบอกว่า ช่วงนี้ไม่รู้ว่าคนปีที่แล้วมันขายไม่ออกเขาว่าอย่างเงี้ยเขาทำน้อยกว่าไม่รู้แล้วมันหมดไว ไม่มีของกินเลยของเจเลยเซเว่นหมดเกลี้ยงเลย มาเซเว่นเด็กแทน
งั้นหนูยังไม่กินจบ
นี่ดูดิมีนี่ไงกะเพรากะเพราเจ เอาปะ ผัดหมี่ซัว ที่ซื้อมาสองกล่อง
แล้วฉันกำลังบ่นเลยว่าจุ่มหายไปไหนวะ
ไปซื้อข้าวสารมานี่ไส้กรอกเจ อะไร
หนูไม่ได้สั่งบอกเขาเอาเกี๊ยวเอาโค้กด้วยใช่ปะ
อืม
เศร้าอ่ะ
มันมีอยู่ข้างหลังมันจะมีอยู่เอาไหม มันจะมีอยู่เอาปลาข้าวเอาไหม
สั่งไปร้านค้ามาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาให้
อันเจเหรอ
อืม กะเพราเจอร่อย
เอาเอาที่มันแบบไม่มีแป้งนะ แต่จุ่มซื้อไส้กรอกซื้อแฮมเจมา เดี๋ยวนะอาหารเจในร้านค้ามีปะ
ได้ยินสั่งของอยู่ใช่ไหมหนูว่าหนูสั่ง
อ้าวเหรอ
ใช่ไหม
หาพูดไปพวกเธอนี่นะ
ได้ยินนี่
<laughs> ไม่มันจะมีหลังบ้านน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวนะอาหารเจอาหารเจ
หิวนี่ สั่ง
นี่ข้าวโพด
อันนี้ปะเนี่ย
ข้าวโพด เดี๋ยวทำให้ค่ะแป๊บนึงอาหารเจก็ อาหารเจ
พี่จุ๋มแกะให้หน่อย
ปกติเมื่อวานนี้ แป้งขายวันนี้แป้งไม่ขาย
หาให้ เดี๋ยวพี่สาวคนสวยจะสั่งอาหารเจให้น้องไอคิวพรพรายุทธนะคะ
มาปะเนี่ย
พี่สาวผู้แสนดี
มาปะ
อาหารเจน้ำลำไย
มันสวยเลยไปไปซื้อของเซเว่นใช่ปะ ไส้กรอกแฮมไส้กรอกเจได้แล้วค่ะเหมือนดูสวยนะไม่กินเนื้อสัตว์
นี่ไง ข้าวพะโล้ต้มจับฉ่าย มีแค่นี้ โหหากินยากอ่ะ คิว ทุกคนมีแนะนำอีกไหมคะ ในโทรศัพท์หนูมีแค่นี้เองอ่ะ
นี่ไงพี่เลือกหาอยู่เนี่ย เจแพงแพง ถ้าบอกพี่เดียนะพี่เดียกับข้าวมาถึงแล้วตอนเนี้ย
แต่พี่เดียบอกวันนี้จะมาเล่นด้วย
เอาเหรอ
พี่เดียกินเจปะ
กิน
หุย
อาหารเจไม่กี่ลำร้อยห้าสิบสามมากกินมากคุณแก้มบุ๋ม
คิวมันหมดอายุยังเนี่ยแสบตา หมดเดือนสิบสอง แดงกว่าเดิมอีกคิว เจริญแกงมี น้ำตาหยด
ด้านเดียวกันปะเนี่ย ผักบุ้งไฟแดง
ไม่แล้วภาพตอนเนี้ยคนได้เห็นแล้วคนเข้ามาใหม่คิดว่าหนูร้องไห้ พี่จุ๋มดู
อืม เออ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวไปอีก
คนไม่กินเจเหรอ
มันวันต้นๆอยู่ปะ โอ๊ย เศร้า คิวมันกันซีมันให้หนูร้องไห้ในไลฟ์ค่ะ มันบอกให้หนูร้องไห้ มีคลิปวันวีสิตด้วยนะมีที่ติดโทรศัพท์ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในแก้มหมูแฟคทอรี่นะคะ ทำผมอะไรดี ทำผมอะไรดีทำผมอะไรดีทำผมอะไรดี ทำผมอะไรดี
สวัสดีค่ะ
อีเก่ง
พี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
พี่แกง
สวัสดีค่ะอีเก่ง
ฮะ ว่า
ไม่คิดถึงหนูเหรอ
พี่จุ๋มคิดถึงอ่ะอะไรนะ
คิดถึงใคร
อืม
คิดถึงหนู เดี๋ยวขอไป ส่งของแป๊บนึง
ทำไมไม่คิดถึงหนูเลยอ่ะทำไมต้องให้เตือนอ่ะ
คิดถึง คิดถึงพี่นนท์คิดถึงน้องไหม
ฮะ พี่นนท์คิดถึงหนูปะ
เดี๋ยวสุดๆเลยอ่ะ
พี่นนท์อยู่เป็นเวอร์เห็นไหมพี่เก่งอยู่ไม่เป็นแล้ว
ต้มข่าเต้าหู้เจต้มแกงฟักเต้าหู้เจน่ากินเนาะคุณบุ๋ม
นี่อะไรวะพี่จุ๋ม นี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาไหมเนี่ยอันนี้น่ากิน ใส่รองเท้าผู้หญิงเนาะ คุณเอาปะ แล้วก็หุงข้าวนี่เนี่ยมอง
พี่นนท์ กินไปพริกมา
โอ้โหบังคับจิตใจ
ไปไหนนะ กดใหญ่เลย
เอาดิเราก็โทรสั่งหุงข้าว
น่ากินนะ เอาไหม
ถูกบังคับจิตใจให้มองอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไร
อย่าลืมหาเอกสารพี่ด้วยนะ
แกงเขียวหวานเจ
พี่นนท์พี่พี่เก่งหาได้ไหม
อ๋อได้พี่เก่งรู้
มันอยู่บ้านไหนไม่รู้อะ
เหรอ
อืม หนูว่าถ้าหนูหาก็เรื่องใหญ่เรื่องโตพวกเอกสารบางอย่างเดี๋ยวก่อน
อะไรคะ
เอ้ยอุ้ย ถ้าหนูไปเตือนหนูอีกอย่างหนึ่งนะขอ statement ด้วย
จุ๋มสั่งอาหารเจมาแล้วไอคิว
คิว คิวเตือนฉันที่ฉันให้เตือนเมื่อคืนด้วยนะ
อุ้ยน่ากินหมดเลย
อย่าลืมนะ
เอาเขียวหวานเจก่อน
จุ๋มมันหิวเกินแล้วตอนเนี้ยปักปาก
จะไปหุงข้าวก่อน
เราซื้อข้าวมาใช่ไหม
ซื้อแล้วค่ะ จุ๋มจะเบิกตังก่อน กับคุณแก้มบุ๋ม หมูสามชั้นเจเอาปะ
ฮะ พี่จุ๋มดูหิวเขาบอก
อืม
พรุ่งนี้ไงเออ เอาแคปลีนให้ยายจุ๋มกิน
ต้มมะระเกี๊ยมฉ่ายเจ
ครับวัน
ต้มถั่วลิสงมีใครจะกินปะ
อ๋อ
โอเค
ดองก่อน
ไหลเป็น หลบไหม
ต้มหน่อไม้จีนเจ ต้มจับฉ่ายดีกว่า
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้คุณชายดู
สี่ร้อยบาท
ก็ให้เขามาเก็บตรงนี้สิ
เก็บไปตังอยู่แล้วจุ๋ม
เออ เว้ยขอบคุณค่ะ สำหรับกุหลาบหนึ่งร้อยดอก นานๆน้องแก้มจะมีของขวัญกุบกิบตะแปะไก่
ถนน อ่อนนุชเจ็ดสิบคุณพระ ไกลจากเราปะ
ไกลปะ ถามใครอะ
ค่าส่ง ค่าจัดส่งร้อยเจ็ดสิบ เรายกเลิกไหม ร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้ยให้ไอคิวมาเถอะ ไอคิวแวะหาซื้อของกินเจแถวๆนั้นนะนะ ถ้าไปโลตัสเยอะแยะ อ่อนนุชเจ็ดสิบเอ็ดคุณพระ ไม่ต้องกินค่ะ อืม ค่าส่งร้อยเจ็ดสิบ ส่งด่วน
ไม่ของหน้าหมู่บ้านเหมือนของเขายังไม่ค่อยลงอ่ะ
เขายังเพิ่งเริ่มเขาเลยไม่มีแล้วมันมันสายแล้วตอนนี้มันก็ไม่มี
อืม
เขาจะขายช่วงเช้าอาหารจีนนะ เยอะแน่นอน
เจริญแกงได้เดี๋ยวหนู search แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนู search เองพี่จุ๋มรอก่อน
อืม
อันนี้เราม้วนแบบคร่าวๆพอเพราะว่ากาแฟหนูยังไม่มาเหรอเนี่ย
ตำโค้กให้ก่อน ยังไม่เห็นเลยค่ะ หาอะไรครับพี่นนท์ แม็กต้องถามยี่เก่งนะเก่งมี
วันนี้เดี๋ยวไปไลฟ์ของเล่นนะคะ
หนูว่าหาอะไรไม่ใช่เอ้ยแถวนี้
ไหนหรอพี่นนท์
อยู่ในนี้
พี่นนท์ทำไมเป็นอะไรคะ
หา หา
นี่
อุปกรณ์อยู่
แบบนี้เหรอ
เจริญแกงใช่ไหมคะทุกคน
ได้มันอยู่ บนบนห้องหุ่นสีชมพูเอ้ยมันเป็นนักชมพูอ่ะมันมีปะ
เหรอ ใช่เหรอ
ตรงตรงที่กองกล่องหุ่น
โทรมาแล้วพี่จุ๋ม
กล้องคุณไหน
กาแฟได้เลยพี่จุ๋ม
มีปะเคยเห็นล่าสุด
มามา
ไปหน้าบ้านเลยเลยจ้า วิปวดหัวว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เพราะอะไรอ่ะ
ไหนอะ
ยังไม่เห็นคำว่าเจสักคำ
วันชิปอยู่นู้นแล้วใช่ไหมพี่นนท์
วันนี้อยู่ครับอยู่หน้าห้องน้ำอะ
โอเค
ที่ไปดูถุงเรียงไปเรียงมา ไอตัวนี้ไม่แน่ใจพี่เก่งเอาไปเผื่อก็ได้
ครับ
โอ้โหพอปีที่ผมจะกินก็กินยากกินเย็นไม่กินละ ชีวิตเวลามันจะทำดีหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งพวกคนอื่นก็ลำบากเหมือนกันนะ มันท้อแล้วพี่นนท์พี่นนท์กินป้าเจอ่ะ
ฮะ ไม่กิน
เห็นไหม เป็นเหมือนพี่นนท์ดีกว่าโอ้ย
แป้งเดี๋ยวอ้วน
โอ้ย โอ้
นี่ผมหยุดเผื่อผมไม่แน่ใจว่าหมด
ย
เออแล้วก็อัน
แค่นี้
จะเชื่อ
ที่ป้าส่งไปคืออันไหนเดี๋ยวจะส่งให้น้องเลย
อะไรหรอ
ขอบคุณค่ะ ทำไมอ่ะมันไม่มีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวดูไล่ดูดีๆใหม่ทีเดียวแป๊บนึง
มัน เราส่งไปส่วนเดียว
มันต้องบล็อกหนึ่งใช่ปะใช่เข้าใจ
ข้าวราดแกงสองอย่าง
เออถึงจะส่งให้เขาวันนี้เลย
อ่าส่งไปให้เขาด้วยอ่า
น่ากินมากเลยไข่พะโล้เนี่ย ขนมจีนน้ำยาไหนเอ่ยเจ ห่อหมกปลาแกงคั่วหอยขม
คุณเอากับพี่อุ่นแล้วใช่ปะ
เอามาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ได้ได้
เจริญแกงไม่มีแม่
พี่จุ๋มเอกสารพวกนางร้ายเราอยู่ไหน
นางร้ายหมายถึงว่า
พวก พี่นนท์พวกอะไรนะจดแจ้งอะไรเงี้ย
พวก ไอ้เครื่องสำอางจดแจ้งอะไร
จดแจ้งตั้ง
เนี่ย
บริษัทนางร้ายเหรอ
บริษัท ใช่
ใช่
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีแต่แค่มันเอามาแค่เอามาแค่ภาษี
แฟ้ม อุ้ยมันอยู่บ้านนู่นนะใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไร
แต่ว่าบริษัทของ
ของถ้าเป็นของ
ที่คุณบุ๋ม
ถ้าเป็นของคุณพ่อจะเป็นพวก
ของคุณบุ๋มที่ว่าเป็นใบสีชมพูเจอแล้วใช่ปะมันอยู่กับใคร
ถ้าเป็นของ
ที่ใบบริษัทที่ตอนนั้นที่ให้กับยายเผือกนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ทำ
เฮ้ยมาส่งให้ตัวแล้วน้องผี
เอา
ใบเหรอคะ
อ่า
มาม่าเจง่ายสุด
ว่า อันนี้เราทำอะไรอะไร
อ๋อของผู้ชายวาเลนติน่าใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ของนางร้าย
ต้องไปเองแหละ
อะไร
จุ่มหาให้ปลอมปะเนี่ย
ไอ้อะไรนะสบู่
ระบุอะไรพวกเนี้ย
เลขอย.เหรอคะหรือว่า
เอาหมดเลยมีอะไรบ้างเอาหมด
เอา มีเลขอย.มี
เพราะผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ได้มั้ง ต้องไปยื่นสคบว่าเราเลยส่ง มันต้องใช้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
นึกออกไหมเออ เอาไปหมดเลย
หมายถึงว่าใบนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ขอก๊อปปี้ไป
คุณ คุณบุ๋มน่ะ จะมีบริษัทเดียวใช่ไหมถ้าสมมติเป็นนางร้ายก็กันใหญ่นางร้าย
ใช่ ไม่
ได้
ไม่ถ้ากันใหญ่จะบริษัท แล้วก็
พี่จุ๋มโทรศัพท์
นางร้าย
นางร้ายในบริษัทเราแต่ตอนนี้ผมออกมาแล้วบริษัท
พี่นนท์
แยกบริษัท
ที่เราขาย ไปขายน้อย
วันนี้ของเล่นกี่โมงเดี๋ยวขึ้นสองรอบเอาไหมดีไหม
ฮัลโหลค่ะ โอ้
เดี๋ยวมันจะมีคายเบบี้มาเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
มาส่งตรงบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าทับสองได้ไหมคะ
มีอะไรทำรหัสเพิ่มป่ะหรือพี่จะเติม
ได้ได้ค่ะค่ะเสร็จก็ได้ค่ะมันจะอยู่รู้อยู่เนี่ยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
วันนั้นเด็กก็หนีเก่งบอกให้พี่อุ่นทำรหัสเขาเก่งเกมน้องสองคน แล้วเขียนรหัสผิดเขียนกล่องผิดไปอัน
ใช่ไม่
อ๋อ
หนึ่ง
รู้
แบรนด์ที่เราขายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมานิน่าเหรอ
เอามาหมดเลยก็ได้
เมอรีน่าไม่มีเอ้ยไม่ใช่ได้เมอรีน่าของพ่อมีอยู่ที่พ่อ
เออมันของผู้ใหญ่
เขาไม่ไม่ตอบ
มี Star Wars ไหมคะ
แล้วก็ทาง ทางนั้น
Star Wars ไม่แน่ใจว่าเหลือเศษไหมนะวันนั้น Star Wars มันเหลือเศษอยู่อะ
ที่อาร์ม
อุ๊ย
เขาก็เซ็นมั้ง
เจ้าของที่เดียวเอง
อืม นี่สองวันห้าหมื่น เรื่องเก่าเรื่องไม่มี
ถาม ไอ คิวก็ได้ค่ะ
รอบ เดี๋ยวรอบนี้เป็นสองหมื่นสามหมื่นก็รอบละแสน
อ๋อ
เราไม่มีเวลาเซ็นไม่เอาไปแบงค์ขอเงินสดพี่จุ๋มช่วยอันนี้หน่อยได้
ผมว่าเราไป
ใช่หนูเป็นคนแบบไม่มีปัญหาเรื่องเส้นเสียงใดๆทั้งสิ้น
เข้าใจครับ
เสียงสามารถกรีดร้องได้เรื่อยๆ เกิดมาในชีวิตนับครั้งได้เลยว่าเสียงแหบกี่ครั้งอะน้อยมาก
เขาบอกว่านนท์ อันนี้ อันนี้หมดป่ะ
แล้วไม่ หมดหมด
มาใหม่เนาะเดี๋ยวจะต่อไป
มาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะพี่นนท์หนูเดี๋ยวพี่มานะคะ
อ่า
ค่ะ
ได้ไหมพี่
ได้
เป็นให้ครับเลย
ขอบคุณค่ะ
จะเอาไปเป็นแบบ
ฮะ
ค่ะใช่ไหมคะ
เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะพี่จุ๋มมีอะไรบ้างเอามาให้หมดเลย
เจอไหนก็เอามาไว้ก่อน
บอกพ่อว่าเอาไปยื่น
ขายแบรนด์ก็ส่งทางไลน์ใช่ไหม
ก็พวกสบู่ กันแดด
ก็มันจะมีสัตว์มีมีสารอะไร
สบู่กันแดด
มา ถ้ามี กันแดดกันแดด
หรอรู้สึกว่าเวลาเสียงหายมันดูเซ็กซี่
อ่า
เสียงมันดูแบบเซ็กซี่ เดี๋ยววันนี้ฉันจะไม่ได้มาไลฟ์ในนี้นะคุณนา คุณนาไม่ต้องเสียใจนะคุณนาไม่ต้องเหงานะไปเจอกันในนี้ได้
เอาทานก็ได้ผมว่า
ไปที่ก็ส่งเหรอ
นะ
นี่มวนคร่าวๆพอ
พี่นนท์
ต้องใช้ใช้
พี่นนท์
ใช้อะไรบ้าง
พี่นนท์อีกแล้วใช่ไหมทุกคนเรียกพี่นนท์
แล้วใช้ ใช่ เราลองอ่านก่อน เพราะว่าเขาเขาเอาไปยื่นเขาจะให้แบบ
ไปส่งของอยู่กับใครเหรอ
ไม่ไม่ใช่เป็นส่งไป ส่งแก้ ให้
อ๋อ
เอออะไรที่มันเกี่ยวกับมาตรฐานอะไร
แปดสี่สามสองห้า
ก็ส่ง
แปดสี่สอง
ส่งไปไม่ค่ะ
พี่นนท์แป๊บนึงขอโทษลืม
ได้
ลืมไปอ่าน
แต่ว่ามันมีส่วนมากบริษัทไหน
แปดสี่สามสองห้า
ของ
สามสี่สาม
มาเปิดได้สิ
เป็นเจ้าแม่ไง
เฮ้ย อะไรอยากขี้ไหม
อืม แล้วลงมัดไหม เอ็นดูหน้าหมา หรือเราจะติดกิฟ ติดกิฟดีกว่า จบ ให้กิฟก่อน กิฟตีก็ได้ที่พี่เดียให้นี่แหละ ก็เซิร์ก็เซิงสุดๆ อยากเห็นแม่กลับไปแซบ ติ๊กต็อก ก็บังคับ ผู้ชายไม่บังคับนะ ติ๊กต็อก เขาบังคับให้เราเรียบร้อยแกเข้าใจปะ ไม่ดีเลยอ่ะเอาไงดีวะ เอาใหม่ อย่างงี้ เห็นภาพอวดรวยตลอดทางตระกูลสามีแต่บริจาคห้าพัน ถ้าไม่รู้อะไรจริงๆอ่ะ เก็บปากแล้วไปดูดอกไม้เหมือนเดิมพี่เอาชีวิตไปนั่งมองธรรมชาติมองดอกไม้เหมือนเดิม โอเคปะไปมองกุหลาบนู่น ชีวิตเรานี่มันเกินเหตุ ถ้าเราไม่รู้อะไรจริงอ่ะเราต้องเงียบ อย่าไปกล่าวหาใครแบบมั่วซั่วนึกออกเปล่า
หาฟางไม่เจอแก้วคุณ
นึกออกปะ
โอ้ยอันนั้นต้องให้คุณไปหาแล้วของพี่หมู
หนูทำกี่บาทหรือจะทำเท่าไหร่อ่ะ
ต้องไปหา เดี๋ยวต้องไปหาดูคร่าวๆอ่ะ
พี่รู้ได้ไงคะว่าหนูทำเท่าไหร่ พี่ไม่รู้พี่มองแค่สิ่งที่พี่เห็นปุ๊บแล้วพี่พูดตั้งใจฟังนะคะ
กาแฟและโค้ก นี่ของข้าวค่ะ
ตั้งใจฟังนะ